เห็ดละโงกขาว
เอาเจ้าของสิบ่ได้เอาบ่หั่น
แซ่บอยู่ได้ บ่แม่นเห็ดกาบยางเด้อปะแล
แม่นบ่
เออ เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านไง
แม่นบ่ โอ้ ข้อยละว่ากาบยาง ข้อยละบ่อยาก
บ่เลย บ่แม่นกาบยาง
ข้อยสิเอาเลย
บ่เอาก็สิไปเอาหยังนี่ แนวแซ่บเด้นี่
แม่นบ่
เออ
แกงแซ่บคือหยังนี่
เห็ดกาบยาง
สวัสดีค่ะ แม่อุ๋ยพาเลาะเก็บเห็ดอยู่ในป่า มาเก็บเห็ดจ้า อันนี้ได้ยัง มากับยายปีกสองคนนะมื้อนี้ พี่อ้วนบ่อยู่ เอาจ้า มาลุ้น มาลุ้น ได้เห็ดหยังน้อ เห็ดละโงก แหกแหกมันของเฮา เห็ดละโงกน้อย บานแล้ว เห็ดละโงกขาว โอ้ย ยายปีกฮะ พ้อเห็ดอัน เห็ดถ่านเลือดเนาะ อยู่บ้านเอิ้นเห็ดถ่านเลือด แต่ว่าอยู่นี่เอิ้นเห็ดกาบยาง นี่ เป็นหมู่เป็นหมู่เลย โอ้ย หา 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 เห็ดนั่นแหละ
เห็ดไข่แม่นบ่
แม่นจ้า จังว่า อยู่ทางหลัง แม่นบ่ นั่นบ่ยายปีก อยู่ฮ่มนั่นบ่
เออ เห็ดมันกระแตก อุ้ย
ไส
เห็ดกระป๋อ บ่แม่นเห็ดถ่านเด้เนาะนี่เนาะ
เห็ดกาบยาง
อุ้ย
กาบยางไง
เออ เห็ดถ่านนั่น
เห็ดถ่าน
เอ้ย ของมัก ของมัก อุ้ย ของมัก
ย่างมันนี่ข้อยคือบ่เห็น เอาแม่อุ้ย
อุ้ย ไส ไปแนวใหม่ โอ้ย เหยียบ
นี่ เออ เหยียบ นี่ นี่แม่นเบิดละ
เหยียบ นี่ เหยียบ นี่ก็แม่น เหยียบ เหยียบ ดู
มันขึ้นไหม นี่บอกงูเอาเจ้าของสิบ่ได้เอาบ่หั่น
มันแซ่บอยู่ได้ บ่แม่นเห็ดกาบยางเด้อปะแล
แม่นบ่
เออ เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านไง
แม่นบ่ โอ้ ข้อยละว่างกาบยาง ข้อยละบ่อยาก
บ่เลย บ่แม่นกาบยาง
ข้อยสิได้เอาเลย
บ่เอาก็สิไปเอาหยังนี่ แนวแซ่บเด้นี่
แม่นบ่
เออ
แกงแซ่บคือหยังนี่
เห็ดกาบยาง
เริ่มแตก
บ่สิเอาเบิดเด้อหลาน
กลับไปต้องไปหา เมื่อวานนี่บ่ มื้อนี้ล่ะ โอ้ย มาแดงงามแท้ แตกว่ามันแตกไม่พอ เห็ดถ่าน แตกหนึ่ง มันแตกให้ก่อ เห็ดถ่านพี่น้อง แกงแซ่บแซ่บ โอ้ย มาแตกเลย มีขี้ดินขึ้น ปุดอะ เบิ่งคอ นี่แตกนี่ ปูนี่แตกนี่ เดี๋ยวละ นี่ โอ้ย โดน เห็ดถ่าน หอมหอม โอ้ย ดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก สี่ดอก เสียมนี่แหละตัดขา กิ้งกือ
ก็ยังว่าแซ่บว่าซั่น
เออ แซ่บอีหลี แต่หนูเห็นแบบ แหล่เมือแล้วบ่
สิออกมาแล้วล่ะติ
โอ้ ดอกงาม เสีย ผลงาน เก็บเต็มตา เป็นผลงานยายปิ๊ก โอ้ย มีทุกสีเลยเห็ดยายปิ๊ก แม่ใหญ่หมาน <laughs> คนหมาน ป่ากะคือมืด คือมืด บรรยากาศป่า ไปแล้วจ้า คลิปนี้